ในตัวใหญ่เมื่อกี้ขึ้นสองตัวหายไปไหนแล้ว
เยเตอร์เอา โอเค
นะ มาดูบอย
รุ่นดูกระพงกับปลานิล
จะหว่านปลา ตรงนี้มีปลากระพงด้วยนะครับ โอ้โห
มองยังไงรู้ว่า
นี่แหละกระพงขึ้นนี่เพราะว่าติดกระพงอีกแน่นอน นี่กระพงใหญ่เร็วมากจริงๆนั่นน่ะกระพงไงใช่เลย
ปล่อยแค่เดือนเดียวเองบ่
ครับ เดือนเดียวเดือนกว่าๆนี่แหละเพราะว่ามันผมไม่ได้ปล่อยให้มันหลุด
มันหลุดมาจากกระชัง
มันหลุดกระชังมันรั่วใช่ครับ นี่ตะเพียน เรือปลารอปลานิล
รู้เลยว่าเป็นกระพง
นี่ตะเพียน
แต่เป็นนี่
นู่
รอปลานิลนะครับ เน้นขึ้นเลย
มีแต่ปลาตะเพียนขึ้น
มีแต่ตะเพียนกับกระพง
กับปลากระพง อ่ะเอาเลย เอาเลยไหม
กระพงเยอะเลย แล้วแต่เจ้าของบอก
นู่นปรากฏเริ่มมาแล้วปรากฏเริ่มมาแล้ว
แต่จะให้ผู้PAKORNปลด
มีปรากฏด้วย
มีปรากฏด้วยครับ กดเหลือง ไอตัวน้อยๆมีแต่หลุดออกจากกระชังหมดครับตัวน้อยๆนะพวกปลาตะเพียนน้อยๆ ปรากฏเหลืองขึ้นแล้ว เอาแล้วนะ
เอาแล้ว
เอ้ยเกือบติด <laughs> เกือบติดกระชังเกือบติดกระชัง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
คงน่าจะมีแน่นอน100%เป้าหมายเราคือปลาตะเพียนเนาะเอ้ยปลานิล
เป้าหมายปลานิล
เป้าหมายปลานิล โอ้กระพงมาแล้ว
ปลากระพงโดนแล้ว
ตะเพียนหรือเปล่า
ตะเพียนนี่กระพง
กระพงมันไวมากเลยฟุบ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  ฮ่า มาลุ้นกัน ตึกแล้วตึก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 แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
ก็มันหลุดออกจากกระชังเนาะ
ครับ ปลาหลุดจากกระชัง
เลี้ยงแบบธรรมชาติกึ่งธรรมชาติ
นั่นกระพงมาแล้วตัวหนึ่ง กระพงมันหลายรุ่น ตะเพียน
มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง
กดเหลือง กดเหลือง
กดเหลือง
สลิดตะเพียนนะ ไม่ได้ปลานิลได้แต่ปลาตะเพียนครับกับกระพง
ไม่ได้ปลานิล
ฟืบตะเพียน
ตะเพียนสอง
ตะเพียน
3
สาม
ตะเพียน3ตัว
นี่
ตะเพียนสาม
กดเหลืองหนึ่งน้อยๆ
กดเหลืองหนึ่งโอ้ปรากฏก็สวยนะ